วันนี้แม่อิ๋วพามาเที่ยวคาเฟ่แถวบรรยากาศดูดีมาก
บ้าน
เหมือนได้ไปเที่ยวที่แบบว่า สวยงามแสนไกลจริงๆแล้วแถวบ้านตัวเองนี่เองที่ไม่เคยมาเลย
แต่
วันนี้ได้มาชมสวนมีดอกไม้หลากหลายสี จัดสวนได้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย มีชิงช้านั่งเล่นนี้แล้วยังมี
นอกจาก
บริเวณส่วนที่เดินขึ้นไปข้างบนเพื่อจะชมสวนกระจกนะคะ
เป็น
ได้ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา พอเราเดินชมสวนที่เขาจัดไว้จนเหนื่อย เราก็เข้าไปดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนี้ได้มีโอกาสน้องๆพามาเที่ยว
วัน
สนุกกันมากเลย ใครๆที่แวะผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะคะ เป็นสถานที่เที่ยวแบบว่าใกล้บ้าน แล้วก็มีความสวยงามไม่แพ้สถานที่อื่นเลย